พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับทางนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยมีการประชุมทวิภาคีร่วมกับนายตาลสวยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของเมียนมาครับเพื่อจะหารือแนวทางสร้างสันติภาพในเมียนมา รวมถึงประเด็นความสัมพันธ์ทวิภาคีและความสัมพันธ์ระหว่างเมียนมากับอาเซียนภายหลังการจัดการเลือกตั้งของเมียนมาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยระบุจุดยืนพร้อมทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมความเข้าใจระหว่างเมียนมาและอาเซียนเพื่อสนับสนุนกระบวนการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเป็นผลมาจากยุทธศาสตร์ความมั่นคงชายแดนเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนทราบไหมครับว่าไทยเรามีพรมแดนติดกับเมียนมายาวกว่า สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรตั้งแต่เหนือจรดใต้ ซึ่งเป็นประเทศที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงต่อสถานการณ์ภายในของเมียนมาครับพี่น้องประชาชน